สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ การบริหารราชการทุกวันนี้ พวกเราไม่มีผู้บริหารสูงสุด ในการที่จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จ มีงบประมาณในการพัฒนาจังหวัด การที่จังหวัดที่จะพัฒนาหรือมีงบประมาณในการพัฒนาต่างๆ เราต้องขออนุญาตอนุมัติไปที่ส่วนกลาง งบประมาณจากส่วนกลางที่ใช้มีมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และงบที่เหลือเพื่อส่งไปยังจังหวัดอื่นๆ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ทั้งๆที่พวกเราทุกคนเสียภาษีโดยใช้ฐานภาษีเดียวกัน ถ้าเกิดการกระจายอำนาจแล้ว ภาคเหนือจะก้าวหน้าอย่างไร จากที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าภาคเหนือพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่าจะมีน้ำไฟ มีน้ำประปา มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดี มีโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้
สายไฟฟ้า สายเคเบิลที่บดบังทัศนียภาพของเมือง นายกจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ตัดสินใจจัดระเบียบอย่างไรก็ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากส่วนกลาง เรื่องระบบขนส่งสาธารณะที่ถูกทิ้งร้างเหลือเพียงป้ายรถเมล์มานานกว่าสองปี พวกเราจะมาออกแบบร่วมกันสำหรับการใช้งานได้จริงให้กับคนในจังหวัดและนักท่องเที่ยว คลองแม่ข่าที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเน่าเหม็นและความสกปรกจะใสสะอาดและมีภูมิทัศน์ที่ดีตลอดทั้งสาย และปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่แก้ไขไม่ได้สักทีที่ถกเถียงกันมานานนับชั่วอายุคนจะหมดสิ้นไป อีกปัญหายอดฮิตนั่นก็คือปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี หรือที่พวกเราเรียกว่าฤดูฝุ่นควัน ซึ่งกลายเป็นฤดูที่สี่ของภาคเหนือไปแล้ว จะได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุดและทันท่วงที ปัญหาก็คือ หากจะทำแนวกันไฟเพื่อชะลอการลุกลามของไฟป่า หรือหากเกิดไฟไหม้ป่าในเขตอุทยาน เช่นพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่สังกัดกรมอุทยาน ผู้ว่าไม่สามารถสั่งการไปยังหน่วยงานดังกล่าว เพื่อเข้าดับไฟป่าได้ทันที เพราะต้องขออนุญาตจากกรมอุทยานก่อน ซึ่งอธิบดีกรมอยู่ที่กรุงเทพ ต้องให้ทางจังหวัดทำหนังสือขออนุญาตเข้าพื้นที่ในการดับไฟป่า
สุขภาพและคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะดีกว่านี้ถ้าเกิดการกระจายอำนาจ พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ และจังหวัดเชียงใหม่ของพวกเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งแสน คน และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีในช่วงฤดูฝุ่นควัน นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการกระจายอำนาจคือทางออกของทุกปัญหาของประเทศนี้